ถ้าฉันบอกคุณว่ามีคนที่รับเลี้ยงเด็กทารกเพื่อแลกเงิน แต่เด็กส่วนใหญ่ไม่เคยมีใครเห็นอีกเลย คุณจะเชื่อไหม เรื่องนี้ทำให้ทั้งประเทศผวาไปหลายปี ในศตวรรษที่ 19 มีหญิงคนหนึ่งเปิดบริการรับเลี้ยงเด็กแทนแม่ที่ดูแลไม่ไหว ทุกอย่างดูปกติ จนคนเริ่มสังเกตว่าเด็กที่เธอรับไป ไม่มีใครโตขึ้นกลับมาเลยแม้แต่คนเดียว เงินที่ได้จากการเลี้ยงเด็กคือรายได้หลัก แต่การดูแลเด็กทารกต้องใช้ทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย เธอจึงเลือกวิธีที่ประหยัดกว่า และโหดเหี้ยมกว่า เด็กหลายคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย บางรายถูกพบในสภาพที่ทำให้ทั้งประเทศต้องอึ้ง เมื่อความจริงถูกเปิดโปง ผู้คนถึงกับสั่นกลัว คนที่ไว้ใจให้ดูแลลูก กลายเป็นฝันร้ายของสังคม นี่คือเรื่องของ Baby Farmer หญิงผู้สร้างความหวาดผวาไปทั้งชาติ บางครั้งความน่ากลัวที่สุดคือคนที่เราคิดว่าไว้ใจได้